กลับมาพบกันตามติดชีวิตพี่อาร์ตนะครับที่เราไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยมาระยะใหญ่ ๆ แล้วนะฮะวันนี้เรามาอัปเดตดีกว่าว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่ทำไมถึงหายไปเลยนะครับ ที่หายไปนานนะเพราะว่าเรากำลังทำรถอยู่หลายคันนะฮะและหนึ่งในนั้นที่เป็นไฮไลท์ที่ต้องดูกันเลยก็คือนี่ครับเจ้า BMW M4 รถแท้ศูนย์ BM ประเทศไทยนะครับ M4 F82 เครื่อง S55 คันนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเพราะว่านอกจากเราจะ service รถที่วิ่งประมาณ 120,000 กิโลแล้วเนี่ยเราเพิ่มความเหนียวให้กับตัวรถนะฮะ ของแต่งเต็มคาราเบลเต็มลำเลยนี่ เฉพาะกล่องนี้นะครับ ครึ่งแสนนะฮะ หนึ่งโปรเจกต์อีกหนึ่งคันนะครับที่อยู่ที่อู่คุณนนท์รถรันเนอร์เนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าซีรีส์3 F30 ซึ่งดูเหมือนไม่มีอะไรนะง่ายๆ เครื่องเบนซินดูเหมือนไม่มีอะไร N20 แต่สุดท้ายชุดใหญ่ครับ เพราะว่าโซ่ยืด เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นครั้งแรกที่ไม่เคยทำโซ่ N20 มาก่อน ก็ต้องยกเครื่องออกมาวางใหม่ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ นี่คันนี้จัดของซิ่งเหมือนกันนะฮะ จัดท่อ charge pipe boost pipe มาครบๆ เช่นเคยนะฮะส่วนอีกหนึ่งคันหนึ่งเนี่ยที่ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็คือสุดหล่อนะฮะ E46 คันงามสีสวยมาก คันนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าทำเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งเอาไปเก็บสีมาแล้วทำแอร์ทำอะไรเสร็จหมดแล้วล่ะ ผมเอามาขัดทดสอบนะครับ ต้องบอกว่ารถทุกคันที่เรามาปั้นเนี่ย ถ้าเกิดท่านเจ้าของรถให้เวลาเนี่ย ผมจะใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยผมมักจะหมั่นขับทดสอบตรวจสอบดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมคันนี้ก็เช่นเดียวกัน คือหลังจากเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยเราวนไปวนมาเนี่ยสุดท้ายมาเจอว่าท่อ power รั่วนะฮะซึ่งตอนที่เรายกเครื่องออกมาทำตอนแรกเนี่ยท่อ power ไม่รั่ว ทุกอย่างทำงานปกติก็เลยไม่ได้เปลี่ยน วางกลับเข้าไปใหม่วิ่งทดสอบปุ๊บเนี่ย <sighs> แต่ก็ตามนะครับว่าการยกเครื่องออกมาวางใหม่เนี่ยอะไรที่มันเคยใช้กันได้ดีไม่เสียเนี่ยสุดท้ายมันอาจจะเสียขึ้นมาก็ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่าง นะ
โอ้โห
เป็นไงพี่โอ้โหเลยเหรอ
อ้วน
ว่าไงพี่อ้วนบอกไม่เป็นไร
ฝาหลัง
ฝาหลังด้วยอ๋อใช่พี่อ้วนบอกฝาหลังด้วย
ใช่นั่นไงครับ นี่ไงน้ำเขียว
หน้าเครื่องท้ายเครื่องโอ้โห
ยกเครื่องลงแล้ว
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับก็เปลี่ยนท่อ power ทุกอย่างย้ำใหม่เสร็จนะฮะก็เดี๋ยวเตรียมทำความสะอาดแล้วก็ส่งให้กับท่านเจ้าของรถส่วนเพื่อนๆก็รอชมคลิปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสุดหล่อของเรานะครับกับ BMW Series 5 E60 ที่หลายๆคนเนี่ยเรียกร้องว่าเฮ้ยพี่ไม่ปั้น E60 เหรออยากดูจังเลยนะฮะงวดนี้ได้ดูแล้วแต่คันนี้เนี่ย ไม่รู้จะสมใจสายสนิทหรือเปล่า เพราะว่ารถเขาเป็นรถวิ่งอยู่ประมาณ 80,000 กิโล อาการมาเลยก็คือเกียร์กระตุกปึกปึกปึกหมดเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเช็คออกมาแล้วออยเกียร์แตกมั้งน้ำมันเกียร์เนี่ยมีน้ำผสมอยู่ น้ำข้าวยับเลย นี่นะครับสภาพ อันนี้เป็นเรียกว่าอะไรนะ นมตาหมีนะฮะ ก็เดี๋ยวไล่เก็บชุดใหญ่เพราะท่านเจ้าของบอกว่าคันนี้เนี่ยสาดให้เต็มทุกข้อนะครับต้องการเอากลับไปเนี่ยหล่อๆใหม่ๆไม่น้อยหน้าป้ายแดงโอ้โหเดี๋ยวรอชมกันไปเรื่อยๆครับต้องบอกว่ารถในมือตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ เปิดว้ามานี่ครับเราอยู่คาแคร์ครับเพราะว่ารถ เจ้ามินิสีแดงสวยสดใสคันนี้นะปั้นจะเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้เราถอดล้อไปให้ร้านเมริสาซ่อมแม็กนั้นซ่อมนะฮะแล้วตอนนี้เราจอดผึ่งไว้ก่อนเพราะว่าคันนี้นั้นเก็บสีรอบคันนะฮะส่วนเจ้า R50 ตัวนี้เนี่ยที่เป็นเบาะ JC Work สวยๆอย่างนี้นะจ๊ะเราเก็บงานอะไรอย่างไรบ้างเราดูแลสายอย่างไร ก็ติดตามชมกัน แล้วนอกจากนี้ยังมี Countryman อีกคันหนึ่งฮะสีแดงเช่นเดียวกันอันนั้นเนี่ยโอ้สภาพคันนั้นทำมันมากเพราะว่าท่านเจ้าของบอกเลยว่าขับมาแล้วมันกูกากกูกากกูกากเสียงสถานสะเทือนนะฮะเอาแค่ถอยรถก็ดังกุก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 แล้วนะ Countryman ขับ4คันนั้นโดนหนักแค่ไหนก็ติดตามชมเร็วๆนี้นะฮะ สาย BM แล้วนะฮะสายมินิแล้วมาสาย benz บ้าง นี่ฮะเจ้า E-Coupe ที่เราป้ายยาเรื่องชุด part carlsson ไปนะฮะคันนี้ไม่ได้ปั้นนะครับคันนี้เนี่ยทางร้านที่จำหน่าย carlsson ตัวแทนเนี่ยเขาก็ประสานงานมาให้ผมติดตั้งทำสีเจ้า part carlsson ก็สวยงามแล้วก็แวะกลับมาที่บีคลีนครับเก็บอะไรบ้างนะ benz คันนี้เก็บ
ก็มี ครบทุกอย่างเลยครับตามสไตล์พี่อาร์ตก็มีฟอกเบาะซักพรมขัดสีแล้วก็ห้องเครื่องแล้วก็เบาะลง conditioner ด้วยครับคันนี้
แล้วก็เก็บหลังคาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่สรุปทำด้วยครับ
service หลังคาไอ้ตัวเนี้ยกับเปิดประทุนเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมวิธีการทำ
ก็จริงๆวิธีการทำเดียวกันแต่ว่าขั้นตอนก็จะลดกันไปเพราะว่าถ้าเป็นซันรูฟเนี่ยมันก็จะต้องเปิดหลังคาขึ้นมาทำความสะอาดร่องน้ำเลยเหมือนกันแต่ว่ารายละเอียดมันจะเยอะกว่าตัวนี้พี่
ส่วนใครที่สนใจจะเก็บงาน car detaling นะครับแน่นอนนะฮะร้านล้างรถบีคลีนกรุงเทพกรีฑาซอย7ย้ำว่ากรุงเทพกรีฑาซอย7เนี่ยคันนี้นะฮะขัดสีลบรอยให้เต็มที่แล้วก็ฟอกเบาะลง conditioner ซักพรมล้างห้องเครื่อง service หลังคา panoramic moonroof ไหมนะหลังคาแก้วแล้วกันใช้คันนี้แล้วกันนะฟอกฝาท้ายกำจัดกลิ่นจบไปอีกหนึ่งคันนะฮะอีกคันหนึ่งที่กำลังต่อคิวจะทำและจะรอส่ง PFC ก็คือ นี่ฮะเจ้า benz ตาหวานนะครับ W211 ตาหวานตอนนี้ก็ใกล้จะส่งแล้วแต่ยังมีปัญหากับไฟหน้าอยู่ไปซ่อมแล้วรอบหนึ่งขับไปดับอีกแล้วนะฮะตอนแรกเนี่ยว่าจะเอามาจัดการขัดสีฟอกเบาะซักพรมเก็บภายในตามที่เราชอบทำกันประจำนะครับเพื่อจะเตรียมส่งรถให้พี่เจ้าของรถแต่ว่าไฟหน้ามันดับอีกแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปไล่เก็บกันอีกรอบหนึ่ง สาย Porsche นะครับก็ไม่ต้องห่วงฮะตอนนี้ทำ Porsche อยู่เนี่ย3คันนะ คันนี้เป็น1คันนะฮะที่เอามาเก็บแอร์หลังจากทำไปทั้งหมดแล้วยกเครื่องประกอบใหม่ตามสูตรพี่อาร์ตเหมือนเคยแล้วก็คันนี้พิเศษหน่อยนะติดตามชมกันเร็วๆนี้คือเปลี่ยนแหวนสูบด้วยเปลี่ยนทำไมและเปลี่ยนเท่าไหร่ รอดูกันเร็วๆนี้ครับส่วนอีก2คันคันหนึ่งกำลังยกเครื่องเสร็จแล้วกำลังประกอบอยู่อีกคันหนึ่งกำลังรื้อดูหาจุดบกพร่องอยู่ว่าคันนั้นนะคันที่3นะครับ Porsche ตอนนี้มีทั้งหมด3คันเป็นสีดำเอามาซ่อมบำรุงคันสุดท้ายเนี่ยคือสไลด์มาเลยเดี๋ยวกำลังไล่เช็คอยู่ว่าทำไมต้องสไลด์มาทำไมมันดับทำไมสตาร์ทไม่ติดส่วนอีกคันนึงคันที่4เนี่ยอันนั้นสนุกยิ่งกว่าคือเจ้าของเนี่ยเดิมแกว่าจะฝากขาย แล้วก็คุยไปคุยมาแล้วรู้สึกว่าผมก็เลยป้ายยาว่าถ้าอยากจะขายแล้วไปรถนู่นรถตรงรถตู้อะไรเงี้ย แนะนำให้ซื้อรถตู้ไฟฟ้านะเป็น EV เลยดีกว่าน่าจะโอเคกว่าเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กอายุเล็กๆเด็กเล็กๆอะไรเงี้ยไปโรงเรียนมันสะดวกมากๆนะฮะใครอยาก ให้ผมป้ายยารถตู้ไฟฟ้าก็คอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวทำคลิปแยกต่างหากให้ แต่เอาเป็นว่าคันนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไปซื้อออกรถตู้มาซีเกอร์ แล้วคันเก่าตัดสินใจไม่ขายนะครับก็เลยเอาค่าบริการที่จ้างขายเนี่ยมาจ้างเก็บงานแทนอันนั้นก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ออกคลิปนะรถมาเนี่ยไปใส่ชุดแปลงหน้าแปลงท้ายเป็นตัวใหม่มาแล้วก็เป็นสปอยเลอร์มาจากร้านดังร้านหนึ่งนะฮะแล้วเหมือนกับสีอ่ะเขาพ่นมาแล้วไม่มีรองพื้นที่ตัวพลาสติกกันชนเพราะนั้นเนี่ยเอารถไปล้างเอาลมเป่าไล่น้ำปุ๊บสีหลุด ก็เลยเดี๋ยวผมมานั่งไล่เก็บงานจัด fitment เก็บสีให้ใหม่แล้วก็เอาเบรกไปทำสี service ชุดระบบเบรกให้ด้วยเรียกว่า service ครึ่งแพ็กเกจนะครับเพราะว่าเครื่องเกียร์เนี่ยเขาทำมาแล้ววันไหนท่านเจ้าของรถเปลี่ยนใจจะขายเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปขายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ร้านแอร์นะหลังๆเนี่ยมีหลายๆคนนะฮะแซวว่าเนี่ยโทรหาพี่ benz เนี่ย โทรติดต่อยากเรามาฟังปากคำจากผู้ต้องหากันดีกว่า
แต่ถ้าช่วงเมื่อเดือนก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยสบาย
ป่วยไป
ป่วยประมาณ3 อาทิตย์ แต่โดยถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะรับแต่โดยส่วนมากเวลาทำงานเนี่ยลูกค้าโทรค่อนข้างจะเยอะเลยครับผมบางทีก็รับไม่ทันตกหล่นไปบ้างอาจจะไม่ค่อยทั่วถึงนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยครับผม
ใครที่ตามผมกันอยู่สักพักใหญ่ๆก็จะรู้ว่าพี่ benz แกจะรื้อคอนโซลเองตอนนั้นในตอนแกมุดรื้อคอนโซลเนี่ยรับโทรศัพท์ก็คงลำบาก ถ้าท่านเป็นเจ้าของรถท่านก็คงไม่อยากให้แกมุดรื้อคอนโซลไปรับโทรศัพท์ไปใช่ปะ <laughs> แต่เอาเป็นว่างานแน่นจริงจังมากฝีมือดีจริงจังมากนะครับ เปิดวาร์ปนะครับอยู่ที่โมชั่นกาลาดแล้วนะฮะเราเอารถลูกชายครับ Mercedes-Benz นะฮะจะเป็นเครื่อง E 200นะครับ M2.1 Evo ที่เราแต่ง carlsson รอบคันนั้นวันนี้เรามาอัปเดตกันนิดหน่อยโดยการจูนแรงม้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมทำคลิปที่หลายๆคนถามหานะครับกับคำถามสำคัญของคนที่ชอบความสะดวกสบายชอบแบรนด์ในรถ Mercedes-Benz แต่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะขับแล้วมันเร้าใจอยากจะขับให้มันสนุกสนานบ้างนะเรียกว่าพูดตรงๆคืออิจฉาพวก BM นั่นแหละว่า BM มันแรงจังอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดซื้อ benz มาเล่นเนี่ย มันทำให้แรงได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันในช่องกันไว้ครับเดี๋ยวเอาง่ายๆ E 200ไฟรวมทรงลุงนะดาวลอยขับเข้ามาเลย elegant ปุ๊บ stage หนึ่งเดิมๆเนี่ยความคาดหวังได้ที่ประมาณกี่แรงม้า สำหรับผม เดี๋ยวถ้าทำเสร็จจะรีบตัดคลิปแล้วก็ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันเหมือนเคยนะฮะแล้วก็นี่ครับรถลูกชายฮะก็ตามสไตล์ของโมชั่นครับก็ต้อง service ก่อนอันนี้เช็คคอมแล้วนะเบื้องต้นเนี่ยมันโชว์ fault code ที่การจุดระเบิดสูบที่ 1 ก็ถอดหัวเทียนเช็คแล้วเนี่ยหัวเทียนก็ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะครับก็คือเก่ามากเป็นหัวเทียน benz เลยไม่รู้ตั้งแต่ออกรถป้ายแดงมาหรือเปล่าเพราะว่ารถคันนี้มันเพิ่งจะ 7-8 หมื่นโลเองก็ตัดสินใจฮะเปลี่ยนหัวเทียนไปใช้เป็น NGK Laser Iridium จุบๆกันไปนะฮะพอเปลี่ยนเสร็จก็เดี๋ยวทำความสะอาดเป่ากรอง BMC ที่เราใส่มา แล้วก็ล้างทำความสะอาดตัว Blow Off Valve ของ GFB ที่ใส่มาเช่นเดียวกัน แล้วก็จูนแล้วก็จะได้รู้กันว่า Mercedes-Benz นั้นแบบบ้านๆนะไม่ได้ทำอะไรมากนะไล่รอบเครื่องเทอร์โบเดิมทุกอย่างเดิมหมดเนี่ยเราจะได้กี่แรงม้า เปิดวาร์ปกันไปแล้วนะครับวันนี้หลายวาร์ปมากนะฮะไม่ใช่วันนี้หรอกจริงๆแล้วคลิปที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเราถ่ายกันมาทั้งหมดโอ้โหหลายวันมากๆนะฮะก็จูนรถลูกชายเสร็จก็กลับมาล้างก็เลยเผอิญเจอคันนี้ที่ออกจากอู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าอัปเดต benz ไม่เยอะพอ benz เนี่ยจริงๆตอนนี้เราทำอยู่มี 203 benz ตาถั่ว R129 SL นะฮะ SL 500 รุ่นในตำนานยุค 90 อีก 1 คัน 210 New I ยุคนั้นเนี่ยฮิตมากก็เดี๋ยวรอชมกันส่วนคันนี้เนี่ย story น่าสนใจมากๆเพราะว่าพี่เจ้าของรถเนี่ยแกซื้อคันนี้มาฮะซื้อมาให้ลูกชายใช้ตัวถังเนี่ยทน แข็งแรงนะครับลูกชายขับรับปลอดภัยแน่นอนก็มาใช้บริการปั้นต้องการให้ทุกอย่างนั้นออกมา perfect สมบูรณ์ที่สุดใช้ขับไปมหาวิทยาลัยจะได้มั่นใจว่าไม่ไปตายกลางทางทุกอย่าง safety ปลอดภัยเครื่องเกียร์ช่วงล่างทำมันมากแย้มนะครับว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยไปแล้วนะ200,000 กว่ายังไม่จบสียังไม่เก็บสปอยเลอร์ยังไม่ทำแม็กต้องเอารถต้องโหลดท่อต้องทำเพราะว่านี่เป็นวัยรุ่นภายในเนี่ยคงได้เก็บกันชุดใหญ่ครับใครที่เป็นสายชอบแบบ restore แบบนี้เนี่ย เตรียมชมความบันเทิงกันได้เลยเพื่อจะได้เห็นภาพว่าถ้าเอารถเก่าขนาดนี้มาทำมันจะต้องโดนเท่าไหร่ ส่วนใครที่ไม่สนใจในการซ่อมรถเก่าเนี่ยก็ดูได้นะดูว่านวัตกรรมสมัยก่อนความทนทานของอะไหล่เนี่ยที่เราลื้อกันมาเนี่ยเพราะในคลิปจะบอกเลยว่าชิ้นนี้เดิมติดโรงงานไหมชิ้นนี้เนี่ยเคยเปลี่ยนซ่อมมาแล้วกี่รอบจะได้เห็นว่าของสมัยก่อนกับรถในยุคเจนปัจจุบันยุคที่10 ปีที่ผ่านมานั้นความคงทนมันต่างกันแค่ไหนนะครับเพื่อความบันเทิง และทั้งหมดนี้นะครับเป็นการเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเพื่อนๆจะได้เห็นภาพแล้วก็จะได้รู้ว่าพี่อาร์ตหายไปไหนและทำอะไรอยู่โดยเฉพาะเพื่อนๆที่สนใจจะได้รู้ว่าอ๋อรถที่อยู่ในไทม์ไลน์เนี่ยที่มันจะออกเนี่ยตอนนี้มีเยอะมากๆเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยยังเล่าไม่ครบเลยนะครับเอาเป็นว่าติดตามชมกันไว้ครับว่าเราจะมีรถอะไรมาปั้นให้เพื่อนได้ชมบ้างส่วนใครอยากจะใช้บริการปั้นก็ติดต่อกันมาได้เหมือนเคยส่วนใครอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันครับส่วนนี้พี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละสวัสดี บาย